สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาคุณแม่ขาชาแนลยังคงอยู่กับแม่นุชกับตอนคุณแม่ขาพาช็อปช็อปช็อปนะคะ unboxing ช้อปปิ้งออนไลน์อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าแม่นุชได้อะไรมา unboxing แล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันสืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะคะที่ทำการ unboxing แล้วก็รีวิวรองเท้านะคะเผื่อใครจะเป็นสาวก Dr. Martens lover อย่างแม่นุชนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็มาพร้อมกับ Dr. Martens คู่ล่าสุดที่ได้มานะคะเป็นการช้อปปิ้งออนไลน์แท้ มากันอีกแล้วนะคะกับ Dr. Martens สาวก Dr. Martens lover ต้องอย่าพลาดนะคะ เดี๋ยวมีวันไหนมีเวลาแม่นุชจะเอารองเท้า Dr. Martens ซึ่งเป็นคอลเลกชันของผู้ชายมารีวิวให้ดูบ้างแต่จริงๆแล้วรองเท้า Dr. Martens เนี่ยเขาไม่ได้มีแยกนะคะว่าเป็นของผู้ชายของผู้หญิง ส่วนมากแล้วเขาจะทำออกมาเป็นยูนิเซ็กซ์นั่นเองนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะกล่องของ Dr. Martens ก็จะมาในลักษณะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแบบอื่นที่นอกเหนือจากนี้ก็คือแน่นอนที่สุดว่า มันไม่ใช่ของแท้นะคะ กล่องของเขานะคะกี่ปีกี่ปีก็ยังคงมีความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์แบบนี้ ส่วนความเป็นมาของรองเท้า Dr. Martens นั่นก็คือมีต้นกำเนิดมาจากประเทศเยอรมนี แต่ว่าผลิตและทำครั้งแรกที่ประเทศอังกฤษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะแม่นุชก็เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะดิฉันสวยป้ายแดงไม่ใช่สวยแพงนะคะ แต่สวยลดราคา ซื้อตอนลดราคามันก็ราคาไม่แรงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ใช่แล้วพร้อมกันแล้วก็มาดูกันนะคะว่าแม่นุชได้รองเท้า Dr. Martens รุ่นไหนมาสำหรับวันนี้ ก็เป็นรุ่นเดียวกันกับบูทหนังที่แม่นุชทำunboxing ไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ นั่นก็คือ COMTECH Black นะคะ รุ่นนี้จะเป็นสีดำเป็นบูทเป็น Snow boots นะคะแม่นุชจะบอกว่าหน้าหนาวของที่นอร์เวย์ก็ แม่นุช confirm ที่รองเท้า Dr. Martens นะคะสำหรับแม่นุชนะคะแม่นุชชอบที่จะใส่รองเท้าที่มันมีเป็นพื้นหนาๆเพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยถนนจะลื่นแล้วก็รองเท้า Dr. Martens เนี่ยเขาจะเกาะถนนได้ดีนั่นเองค่ะ เพราะว่าเวลาถ้าเราใส่รองเท้าที่ เป็นรองเท้า winter ถ้าเป็นพื้นที่บางนะเวลาหนาวมันจะชาขึ้นมาถึงขา เหมือนว่าเท้าเราจะหักอะไรมาอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ารุ่นนี้จะเป็นยังไงนะคะเหมือนที่แม่นุชบอกเพื่อนๆทุกครั้งนะคะเวลาซื้อรองเท้าแม่นุชสั่งออนไลน์เขาก็จะมาทุกอย่างมาให้เสร็จในกล่องแบบนี้ แต่ว่าถ้าหากว่าเราซื้อจากที่ร้านนะคะแม่นุชก็แนะนำเพื่อนๆว่าอย่าลืมขอกล่องขออะไรเขามาด้วยนะคะเพราะว่าในกล่องเขาจะมี มันจะง่ายต่อการจัดเก็บแล้วเขาจะมีรุ่นมีอะไรบอกเรา COMTECH Black UK ไซส์ 3 ยุโรปนะคะเป็น 36 US ผู้ชาย <laughs> ไม่รู้เป็นคนอีสานจ้ะผู้ชายไซส์4นะคะ US ผู้หญิงก็ เป็นเบอร์ 5 นะคะว่าไปว่าไปกันลงกลับบ้านเนาะจ้ะแล้วตรงกล่องเนี่ยค่ะเขาก็จะบอกว่าเป็น VN VN ก็คือ Make in Vietnam นั่นเอง เพราะว่า Dr. Martens หลังๆเนี่ยไม่รู้จะเห็นมาจากเวียดนาม มาจาก China หรือว่าจีน แล้วก็มาจากลาวตอนนี้ เมื่อก่อนจะเป็น Dr. Martens ที่ Make in Thailand แต่ว่าตอนนี้ในตลาดล่าสุดที่ช็อปมาก็ไม่ค่อยเห็นที่เป็น Make in Thailand แล้วนะคะหลังๆอยู่ที่ 3 ประเทศไม่รู้ว่าเขาอาจจะย้ายฐานการผลิตจากที่ไทยไปอยู่ที่ลาวแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ โอเควันเวอร์ไปนานเดี๋ยวมา ดูกันนะคะ เปิดกล่องออกมา แค่นี้ไม่รู้จะบอกว่า คู่นี้ที่ได้มานะคะก็ใส่แล้วหนึ่งครั้งนะคะ คู่นี้จะแตกต่างจากคู่ที่แล้วนิดนึงก็ตรงที่เพื่อนๆเห็นไหมว่าตรงนี้เขาจะไม่เป็นรูนะคะเขาจะเป็นเหมือน เป็นโลหะ แล้วเราก็เกี่ยวเชือกผูกรองเท้าเข้าไป แต่ก็จะมี สายที่เป็นล็อกข้างๆแบบนี้ เหมือนกันกับรุ่นที่แล้ว แต่รุ่นนี้จะเป็น หนังแล้วก็เป็นแคนวาสนะคะ เป็นหนังหรือว่าเป็นผ้าใบแล้วก็เชือก ถ้าความเป็นเอกลักษณ์ของ Dr. Martens จริงๆ ก็คือจะเป็นเย็บด้วยเชือกสีส้มใช่ไหมคะ แต่สำหรับ บูท COMTECH รุ่นนี้ Black เนี่ยก็จะเป็นสีดำล้วนหมดเลยนะคะไม่รู้ให้ดูสองข้างเลยแล้วกันเนาะ อันนี้ไม่รู้ได้มาไซส์ 36 ค่ะ เป็นไซส์ผู้หญิงนะคะ ไม่ใช่ให้ดูนี่ ก็จะเป็นมาประมาณนี้ก็คือแตกต่างจากรุ่นอื่นๆตรงที่ ได้เย็บตรงนี้นะคะ รุ่นอื่นๆก็จะเป็นสีเหลืองหรือมีบางรุ่นที่เป็นสีขาวหรือไม่ได้มีด้ายแบบนี้ก็แล้วแต่รุ่นแต่ถ้าจะให้เป็นเอกลักษณ์ของ Dr. Martens ก็คือด้ายเย็บรอบๆ ตรงนี้เป็นสีส้มนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของเขาจะไม่มีรูนะคะจะเป็นหมุดที่เกี่ยวแล้วก็ มีตรงนี้ที่เป็นรัดข้อเท้า เชือกอันนี้ก็จะออกเป็นสีเทาๆแบบนี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ หนังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังและส่วนตรงนี้ จะเป็นแคนวาสแล้วก็หนังนะคะ ซึ่งเขาจะเย็บรวมกันแล้วก็ความเป็นเอกลักษณ์ของ Dr. Martens ก็คือ AirWair เหลืองดำแบบนี้ ตรงนี้ก็จะมีข้างหลังที่สำหรับใส่ตัวรัดข้อเท้าตรงนี้เข้าไปนะคะ พื้นก็ยังคงความ หนาแล้วก็เกาะไม่รู้ขออนุญาตโชว์เนี่ย ใส่แล้วหนึ่งครั้งก็จะ มีหิน อยู่ในร่องๆของรองเท้า อันนี้จะเป็นพื้นของเขาจะไม่ใสนะคะ อันนี้จะเป็นพื้นแบบดำแบบดำแบบ dark เลยอะไรประมาณนี้ รุ่นอื่นๆก็จะมีความ ใสๆของพลาสติกของ rubber ตรงใต้รองเท้านะคะ แต่ว่าความเป็นเอกลักษณ์ของรองเท้าก็คือ เกาะพื้นยางจะเกาะได้ดีร่องจะลึกประมาณนี้ถ้าใส่อย่างบ้านแม่นุชปูหินอะไรอะหินคลุก ก็จะได้หินกลับมาแบบนี้นะคะ ขออนุญาตโชว์พื้นรองเท้านะ ซึ่งโชว์ข้างเดียวแล้วกันเพราะข้างนี้ค่อนข้างจะเขลอะนิดนึงแม่นุชใส่มาแล้วก็รีบๆไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ก่อนที่จะใส่ก็ ถ้าเป็นหน้าหนาวหรือว่าฝนตกนิดนึงก็อย่าลืมนะคะ เขาจะมีสเปรย์ที่เราหาซื้อได้ตามร้านรองเท้าก็คือสเปรย์ไปที่รองเท้าก่อนน้ำหรือว่าความชื้นเนี่ย จะได้ไม่เข้าไปที่รองเท้าเรานั่นเองนะคะสำหรับความพิเศษรุ่นนี้ก็นี่แหละ ไม่มีที่ไม่มีรูสำหรับร้อยเชือกรองเท้าเป็นสีดำแคนวาสหนังแบบนี้ข้างหน้านะคะ ข้างหลัง ข้างๆพื้นนะคะเป็นไซส์ 36 ผู้หญิงส่วนมาก Dr. Martens ก็จะเป็น รองเท้าที่ทำมาสำหรับยูนิเซ็กซ์นะคะสำหรับคู่นี้ได้มาเป็นMake in เวียดนามนะคะเป็น VN ก็คือเวียดนามนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูราคาอยากรู้กันแล้วละสิว่าแม่นุชได้รองเท้าคู่นี้มาที่ราคาเท่าไหร่ คู่นี้จะถูกมานิดนึงกว่าคู่ที่แล้วที่ EP ที่แล้วที่แม่นุชทำรีวิวทำ unbox ให้ดูนะคะแต่ว่าราคาเต็มถ้าซื้อราคาเต็มก็คือราคาเดียวกันอยู่ที่ 1,695 โครนนะคะคูณด้วย 3.2 1 โครนเท่ากับ 3.2 ไทยบาทก็จะอยู่ที่ 1,695 โครน 5,424 บาทนะคะสำหรับราคาเต็มไม่รู้ว่า ถูกกว่าที่ไทยไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่า แม่นุชเคยไปดูที่ไทยคู่หนึ่งก็ 7-8 พันแม่นุชว่าสำหรับที่นอร์เวย์สำหรับยุโรปน่าจะ ถูกกว่าอยู่นะแม่นุชเคยไปเดิน ที่ห้างห้างหนึ่งเนี่ยแล้วก็แวะเข้าไปดูราคาก็โห 7-8 พันราคาถือว่าแรงอยู่นะคะแม่นุชได้มาก็อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะแม่นุชสวยป้ายแดงไม่ใช่สวยแพงนะคะแต่ว่าดิฉันสวยตอนที่ลดราคาได้มาที่ 848 โครนนะคะอยู่ที่ 2,713 บาท 60 สตางค์สำหรับรองเท้า Dr. Martens คู่นี้ ถามว่า matching กับเสื้อผ้าแบบไหนก็จะเป็นสไตล์ winter แบบ ลุยๆนิดนึง ถ้าจะใส่ให้หวานก็ใส่กับกระโปรง หรือว่าเป็นเดรส เป็นสูทอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งไม่รู้จะทำ mix and match matching look สำหรับกับเจ้ารองเท้า Dr. Martens ให้เพื่อนได้ดูกันเนาะ ก็นั่นแหละค่ะ ราคาถ้าซื้อตอนราคาเต็มก็ 5,424 บาทไม่รู้ก็ถือว่าแพงอยู่นะ แต่ก็ถือว่ายังถูกกว่าที่ไทย เพราะว่าไม่รู้เคยไปดูรองเท้า Dr. Martens ซึ่งเป็น อะไรอะเป็นสไตล์เขาเรียกอะไรอะ old school หรือเปล่าที่เป็น ธรรมดาไม่ใช่บูทน่ะ คู่นึง7,000กว่าบาทไม่รู้เห็นแล้วยังบอก oh my god ร้านรองเท้าที่ เซ็นทรัลเวิลด์หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันจำไม่ค่อยได้ละหลายปีแล้วก็คือแบบว่าฉันกลับไปซื้อที่นอร์เวย์ซื้อออนไลน์รอเวลาเขาลดราคาดีกว่าอะไรประมาณนี้ คู่นี้อยู่ที่ 848 โครน 2,713 บาท 60 สตางค์นะคะก็ นั่นแหละค่ะแม่นุชเอามา unboxing เอามารีวิวเผื่อจะมีใครที่จะเป็น สาวก Dr. Martens lover อย่างดิฉันนะคะหลังๆดิฉันหลังๆแม่นุชก็ไปบังคับให้สามีมาชอบมารักด้วยแม่นุชว่า ใส่แล้วคือมันใส่สบายเนี่ยค่ะหน้าหนาวหน้าหนาวยุโรปหรือว่าหน้าหนาวที่นอร์เวย์เนี่ยเวลาหนาวคือมันหนาวจริงๆนะถ้าใส่พื้นรองเท้าที่เป็น จ็อกกิ้งรองเท้าสปอร์ตรองเท้าที่เป็น sneaker อ่ะมันเอาไม่อยู่นะคะมันลื่นแล้วมันก็หนาวถ้าเกิดไปเดินหรือว่ายืนแล้วที่ยุโรปนะถนนเขาจะปูเป็นหินเป็นอะไรแบบนี้คือ เวลาหนาวแล้วมันจะชาขึ้นมาจากพื้นจากเท้าเราอะค่ะขึ้นมาที่ขาแล้วมันจะ เวลาเดินอะเหมือนขาจะหักเหมือนเท้าจะหักอะไรประมาณนี้มันก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แต่สำหรับรองเท้า Dr. Martens พื้นจะหนาๆแบบนี้ไม่รู้ คือเป็นความชอบส่วนตัวนะคะว่าใส่แล้วมันสบายค่ะก็เลยเอามา บอกเล่าให้เพื่อนใครๆที่เป็นสาวก Dr. Martens แล้วว่าเผื่อจะมีใครสนใจแบบแม่นุชก็ เอามารีวิวเอามาบอกเล่าให้เพื่อนได้ดูได้รู้กันนะคะประมาณนี้เลย แล้วอะไรก็จะฝากเพจค่ะเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากจะ direct มาคุยกันมาสอบถามมาเมาส์แบบใกล้ชิดเพิ่มมากขึ้นก็อย่าลืมแวะไปที่ทางเพจคุณแม่ขานะคะแล้วก็ทางช่องคุณแม่ขาชาแนลค่ะทิ้งคอมเมนต์ไว้อยากให้แม่นุชทำคอนเทนต์อะไรนะคะแม่นุชทำด้วย passion ทำด้วย energy ใส่เข้าไปมีเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปหมดนั่นแหละค่ะแต่ว่าเหมือนกับว่ามันยังดีไม่พอเนาะยังไงแม่นุชก็ฝากไว้ด้วยนะคะจบคลิปกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นุชด้วยนะคะแม่นุชก็นั่นแหละค่ะฝากนะคะฝากจากใจฝาก เพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ ร่ำลาไปพร้อมกับรองเท้า Dr. Martens คู่ล่าสุดคู่นี้ละจ้าไปละเด้อ bye ค่ะ bye